สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสวัสดีครับครูโฟนะครับ Thanaphon Sakultaharn นะก็วันนี้เจอกันอีกแล้วเนาะกับคลิปใหม่นะฮะในชื่อเรื่องผานกู่开天辟地นะฮะในชื่อภาษาไทยเราชื่อตั้งชื่อว่าผานกู่เบิกฟ้าผ่าแผ่นดิน คราวที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้ดูคลิปของเราชื่อโฟเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทศกาลต้วนอู่เจี๋ยหรือว่าเป็นเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างเนาะก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวเราชื่อจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะวันนี้เรามาดูในเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับ mythology นะฮะของคนจีนนะฮะตำนานกำเนิดโลกนะฮะว่าผานกู่เป็นใครทำอะไรโลกของเราเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะฮะโอเคถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย ย้อนกลับไปหลายหมื่นปีก่อนกำเนิดโลกมีไข่อยู่ใบหนึ่งมีบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ได้ถือกำเนิดข้างในไข่ใบนั้น นามของเขาคือผานกู่บุรุษผู้สร้างโลก เมื่อผานกู่ได้ลืมตาขึ้นจึงพบว่ารอบกายของเขานั้นว่างเปล่าและมืดมิด เขาจึงได้นำขวานที่เป็นอาวุธคู่กายกวัดแกว่งจนไข่นั้นได้แตกออกแยกเป็นสองส่วน ผานกู่จึงยืนขึ้นใช้มือทั้งสองข้างยันเปลือกไข่ส่วนด้านบนและใช้ขาทั้งสองขาถีบเปลือกไข่ที่ส่วนล่าง เป็นระยะเวลาหลายหมื่นปีจนก่อกำเนิดเป็นผืนฟ้าและแผ่นดิน หลังจากที่ผานกู่ได้ยืนหยัดเหยียดฟ้าและดินเป็นระยะเวลานานอีกหลายหมื่นปี จนตัวเขาเองได้เชื่อว่าท้องฟ้าและแผ่นดินมิอาจกลับมาบรรจบกันได้อีก ผานกู่ที่ยืนมาเป็นเวลานานรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยและเหนื่อยล้าจากนั้น เขาจึงล้มลงและร่างกายทุกส่วนของเขาได้ก่อให้เกิดกลายเป็นธรรมชาติต่างๆรอบตัวเรา ตาซ้ายกลายเป็นดวงอาทิตย์ตาขวากลายเป็นดวงจันทร์แขนและขากลายเป็นภูเขา เลือดกลายเป็นสายน้ำ กล้ามเนื้อกลายเป็นแผ่นดินที่กว้างใหญ่ ขนกลายเป็นป่าและพฤกษา ผมและเครากลายเป็นดวงดาวและทางช้างเผือก ฟันและกระดูกกลายเป็นแร่ธาตุและอัญมณี หยาดเหงื่อกลายเป็นสายฝน ทุกสรรพสิ่งบนโลกล้วนได้ก่อกำเนิดจากร่างกายของเทพบิดรผานกู่ตามทัศนคติของชาวจีน มนุษย์มีความสงสัยในการก่อกำเนิดของสรรพสิ่งรอบตัว จึงแสวงหาคำตอบให้ตนเองจนกลายเป็นความเชื่อว่าผานกู่เป็นเทพบิดรผู้ให้กำเนิดโลก ตามนิทานปกรณัมที่กล่าวมาข้างต้น ครับก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับนิทานการกำเนิดโลกนะครับเรื่องผานกู่เบิกฟ้าผ่าแผ่นดินนะครับทีนี้เราชื่อก็ได้ดาวน์โหลดคลิปนะฮะจาก YouTube เป็นเวอร์ชันภาษาจีนนะฮะง่ายๆนะฮะเดี๋ยวเราจะทำซับภาษาไทยไว้ก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม
盘古开天辟地。传说最早的天空和地面本来是合在一块儿的，世界上并没有天和地，也没有生命，只有一颗大蛋。而在这颗大蛋里面睡着一个人，他的名字就叫做盘古。盘古这一觉啊，睡了好久好久，居然睡了个108000年呢。有一天，咔啦咔啦，这颗大蛋发出了声音，咔啦咔啦咔啦，原来是盘古睡醒了。他慢慢的睁开了眼睛，但是什么也看不见。他觉得空间好小好小啊。于是盘古动一动身子，蛋壳儿就出现了裂痕。这个裂痕呐，越来越长，越来越长。盘古伸了个大大的懒腰，啵的一声，蛋壳破了。盘古这个人长得好高啊，而且很强壮，他还有一头像河流一样的长头发。盘古这时候再扭一扭身子，嘿咻，他站了起来。这时候发出了几声巨响，天和地就慢慢的分开了，有些比较重的东西就慢慢的往下沉，往下降，就变成了地面；有些比较轻的东西就慢慢的、缓缓的往上升，于是变成了天空。盘古啊，他害怕天和地再一次合起来，所以他就站得直挺挺的，高高的举起他的双手，把天和地撑了开来。每一天，盘古都长高了一些，天也随着盘古长高而变得更高了。那么地呢，也变得更加厚实。盘古这个人呐，就好像一根大柱子一样，顶天立地的站着。就这样过了好几万年呢，天和地好像已经成型了，不再需要有人把它们硬撑着了。盘古也觉得我的任务完成了，不用再担心天和地又合在一块儿了。他也觉得自己好累好累，他真的需要休息了。轰的一声，盘古倒了下来。这时候竟然发生了神奇的事情，盘古嘴巴呼出的气息就变成了风和云。
飘散在天空里。盘古的左眼成了火红的太阳，盘古的右眼变成了温柔的月亮，盘古的头发变成天上无数颗的星星，而盘古的双手、双脚和身体则变成了高高低低的山。盘古的眉毛、手毛和脚上的毛变成了大地的花草树木。于是，我们所看到美丽的世界就这么诞生了。
ครับผมก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับนิทานการกำเนิดโลกนะครับ เรื่องผานกู่เบิกฟ้าผ่าแผ่นดินนะครับผมก็ทีนี้เนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่าสนใจนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook นะฮะ Chinese Go With the Four นะฮะให้เป็นกำลังใจของเราชื่อด้วยจะได้มีกำลังใจนะฮะในการทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเนาะทีนี้สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 3 โรงเรียนเทศบาลวัดพรหมจริยวาสเนาะที่ดูคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปจัดการงานให้เรียบร้อยด้วยนะฮะถ้าหากใครมีอะไรสงสัยก็ทักไปที่ Facebook ครูโฟได้เลยนะโอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ